สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
อ่าจ้ะหลังจากที่ว่าไปทำบุญทำอะไรกันมาแล้วนะจ๊ะนี่ ก็ได้เวลา ทำกับข้าวของแมรี่เลยจ้ะโอ้ดู
โคกใหญ่เลยจ้ะอันนี้จะแกงผักหวานเลยจ้ะเด้ออันนี้ก็เมลี่ก็จะใส่พริกโกนนะจ้ะพริกก็ตำใส่แบบพริกสดนะจ้ะตำใส่เอกระเทียมเฉยๆจ้ะแต่ใบมะกรูดก็ตะไคร้นี่เมลี่ก็ทุบก็จีกเอาหน่อยเลยจ้ะไม่ได้ตำดอกเด้อจ้ะ แต่ว่าใส่เอาไว้ในนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุ ลักจ้ะ
วัตถุดิบลักนะจ๊ะนี่
ผักหวานจ้ะ
วัตถุลัก
<laughs> วัตถุดิบลักลักลักมัน
คำว่าดิบหายไปไหนนอวัตถุลักนะจ๊ะนี่
<laughs> อู้ผักหวาน นี่ซื้อซื้อซื้อเข้าไปหกสิบบาทเลยจ้ะนี่นะ ได้เยอะเยอะจ้ะ
เป็นผักหวานที่เขาปลูกกับบ้านเลยนะจ๊ะ
ก็ปลาน่ะไม่มีดอกจ้ะเดี๋ยวนี้เขาปลูกอยู่กับบ้านเลยนะจ้ะ อ่าเดี๋ยวมันรีก็คนนะจ๊ะเด้อ โอ้ยร้อนจะไปเนาะนี่เนาะเมลี่ก็เห็นไฟก็ หมอจะซุกเลยแหละจ้ะนี่
อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
วันนี้เมลี่เกือบจะหาบอลอยู่ไม่มีเลยจ้ะหาไปอยู่บนถั่วไปเลยเห็นเด็กหน่อยเอาไอ้กะละมังอาบน้ำก็หมออยากลงก็เด็กหน่อยไปเลยจ้ะ เดี๋ยวตุ่มกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวใส่เครื่องเลยจ้ะเด้อ อ่า อันนี้ก็ใส่ ผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า
อยู่บ้านยายเมืองนั่นแหละ
อันนี้ก็ น้ำปลาร้าสาวเค็มเลยจ้ะเนี่ยโอ้เนี่ยว่าแต่ อืม ใส่จักสองช้อนเถอะจ้ะ ได้กินหอมๆ
เพื่อความนัวนะจ๊ะ
พอจะได้นัวๆ
นี่เป็นสูตรแกงผักหวานของแมรี่นะจ๊ะ วันนี้มีอะไรเพิ่มอีกเนาะนี่
ไข่มดแดงจ้าอันนี้แม่ลี่ก็ต้มไว้เลยจ้ะเพราะว่านั่นซื้อร้านเคยเลยจ้ะได้หลายอยู่จ้ะ
ไข่มดแดงนะจ๊ะนี่
กินยังเหลือจากเนียงเลยนะจ้ะ
จะแถมใส่แกง
มันเยอะตรงนี้เลย
นอโจดด้าแล้วทีนึงนะจ๊ะเนี่ย
ได้หลายอยู่จ้ะโลนึงน่ะได้หลายอยู่ มันมีแต่ของก็ทุกมันแหละเนาะจ้ะมีแต่ผักหวานนี่แหละจ้ะนั่นอยู่ มันก็เดือดนั่นเลยแต่ไม่มันไฟมันก็แรงดีน่ะเนาะจ้ะเนาะมันก็จะทุกเลย อุ้ยน่ากินแท้ เอฟ ซี เอ้ยนี่เดี๋ยวมากินแกงผักหวานก็ไม่ดีด้วยจ้ะเด้อนี่ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกจักนิดก่อนนะจ๊ะเนาะ
นี่จ้านี่ก็
นี่ก็เดือดเลยเด้อจ้ะนี่ โอ้น่ากินมากๆเลยจ้ะโอ้
ยอดผักหวานก็สุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่
ยดูดู น่าอยากให้ เอฟ ซี มากินเดี๋ยวก็ไม่รีเลยเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะไปกินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก็ไม่รีเด้อจ้ะเด้
อืมไข่มดแดงเนียนๆเลยเด้อจ้ะนี่
อ
ถูกใจน้องแก้มเขาเลยจ้ะงานนี้ อาจ้า อาจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจ้าวันนี้มีเมนูอะไรเนาะน้องแก้ม
มีปลาทอดค่ะ เก็บผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ มีน้ำพริกค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
อ๋อคิดว่าเมลี่ด้วยนะมันนี่ไม่มัดผมนี่ลูก
นี่
ลืมมัวแตะวงไปเล่นกันหนกเด้อ
อาจารย์มากินข้าว
แม่รีกับวันนี้ขอตัวเด้อจ้ะเด้อ
ทำแต่กับข้าวให้ลูกหลานกินไปแล้วนะจ๊ะนี่
ทำกับข้าวจ้ะ
ร้อนเสียงว่าจะนอกก็จะเลยไม่หิวข้าวด้วยจ้ะนี่มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ้า
ของโปรด
สวัสดีจ้า โอ้ น้องแก้มตักแบบแบบ ปูนจานเลยเด้อจ้ะ
กุ้งมะหมี่เลยนะคะนี่
วันนี้แมรี่ก็ขอตัวเด้อจ้ะเสียงว่าวันนี้ร้อนหลายแล้วก็เลยมีหิวอะไรกินน้ำหลายด้านอะไรจ้ะวันนี้ก็ นั่งคุยกันก็กระท่อมก็กินแต่น้ำกันนะจ๊ะนี่
ทำแต่กับข้าวให้ เอฟ ซี ดูเลยจ้ะเนี่ยแม่รีไม่ไหวเลยจ้ะนี่โอ้ ขอนั่งสูผัดลมก่อนจะไม่ไหวเลย จะนอกเลยจ้ะนี่
ยาย ยายหมดแรงแล้ว ทำกับข้าวพอกลับมาแม่อุตส่าห์ตักข้าวให้ยายก็มา ขอตัวค่ะ
อื ม
ก็เงินเดือนก็ได้แล้วเนาะก็ขอตัวแล้วเที่ยวนี้
พอจ่ายเงินเดือนไปแล้วแมรี่บอกว่า
ผักจัง
เมื่อกี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรเลยเดี๋ยวจะตอนนี้
เขาใจเงินไปแล้วยายก็จะได้ภาคใจบอก
อืม
มันมีร้อนจริงๆแต่มันมีเมฆเลยน่ะ
จะได้
ปลาเนี่ยก็กำลังไข่ด้วยจะมีแต่ไข่เต็มท้องเลยจ้ะนี่ ปลาทอดแล้วจ้ะ
แม่
พอผมก็เหมือนมันจะหนกเลยนะจ๊ะเหมือนจะแบบแบบมันจะบูบเลยว้ายไม่ไหวไม่
เอาปลาเอาไข่ให้หนู แม่ เอาไข่ให้หนู
เอา
ไหวเลยนี่
แม่เอาตัวปลา
ค่ะเอา แม่ไม่เอา
ขนาดหกโมงแล้วแดดลมลมตกแล้วจ้ะแต่ว่าก็ยัง
แก้ให้หน่อย
ร้อนอยู่เลยจ้ะนี่นะ
น้องเกมเอาน้ำให้ยายก่อนจะเกี่ยวดูลูกนะ
กรอบ
อันนี้นะให้น้องเกมตักน้ำให้เดี๋ยวจะเกี่ยวว่าโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวน้องเกมตักน้ำให้ยายก่อนดูลูก
หมูกำลังแซ่บเลย
เออกำลังแซ่บเลยโบ
แซ่บเลยบอ
อืม แม่น้ำแข็งไม่ต้องเอามามากลูกตักแต่น้ำก็พอ
แมว
เดี๋ยวยายจะหนกไปอีกก็ถูกน้ำแข็งจะหนกไปยังของยายชัยอีกนะ ดูดีดีดิอันนี้
เอาไปค่ะ
ฟ้ามกำลังไข่โลขุนอยู่
กำลังไข่อยู่ว่ะนี่แม่บอกเห็นแต่ไข่เลย
ทำไมตัวเล็กมีไข่ได้อะ เพราะว่าตัวเต็มใบแล้ว
ใช่
ทำไมเหมือน อืม มันเค็มแบบนี้
เอาถุงมาให้ ป่า
เอามา
วันนี้พี่โยหยุดงานก่อนนั่นแหละจะไป เอ่อ เอาไปเป็นสะพานบุญให้กับพิจิตรอย่างที่ว่า เอฟ ซี ได้เห็นในคลิปนั่นแหละนะจ๊ะ
แมลี่ก็ไปถวายน้ำไป
ใบ ใบอะไรคะเนี่ยกินได้ไหม
นั่น พระอาจารย์ก็ให้เป็นได้ไปเป็นสังฆทานละเด้อลูกศิษย์เอ้ยแม่ได้ไปทำ
ใบอะไรคะเนี่ยกินได้ไหม ใบอะไรเนี่ย
แมลี่ก็ได้ไปเป็นทำไอ้
กินได้ไหม
สะพานบุญให้ลูกเด้อลูกเด้อ
ฮะ ได้
หายเจ็บหายปวดเด้อลูกเด้อ
พอดีพี่จีแกระบุมาว่าให้เป็นน้ำดื่มไปถวายวัดนะจ๊ะ
พระอาจารย์จะบอกให้เป็นถวายเป็นสังฆทานน้ำไปเลย นี่ได้ทำให้
อืม ตอนนี้เด็กของหนู
เจ็บปวดก็ขอให้หายเจ็บหายปวดเด้อ
แล้วก็ ฮะ
แล้วเอาแกไม่รู้ว่าป้าอยู่บ้านใช่ไหมล่ะ
ลูกเด้ อ
ไม่รู้ว่าป่าได้อยู่
แหนมผวานขนาดแมรี่เด็ดยอดเด็ดอะไรได้เดี๋ยวจัดนี้ยังพันกัน <laughs> ตักมาถอนนี่ก็จะจะมามุดชามเลยจ้ะนี่เป็นพวงมาเลยจ้ะ
ของหนูหนูตั้งใจ
มันอ่อนดีก็ไม่กล้าเด็ดออกมากมันอ่อนดีอยู่มันขาวอ่อนดี
ของหนูตักมาหนูก็ต้องเอาสองช้อนเลย
ได้ ของโปรดของหนูใช่อีกไหมวันนี้
ไม่ใช่ค่ะ หนูได้กินเยอะขึ้นหน่อยเลยค่ะ
โอ้ยวันนี้กินแต่น้ำหมดวันเลย วันนี้ก็หาบอลอยู่ไม่มีจ้ะโอ้ยไปมุมไหนมุมไหน ลมโลกบ้านก็ตัดก็ไรอะลมลอยลมมันพัดต้นไม้ต้นไม้ก็ลมมันก็ฉีกเลยต้อง อบตเขาก็มาตัดให้อยู่แต่แดดโคโลเลยแต่อีที่นี่
ยาย ไปไหนยายต้องถือพัดลมตาไปด้วย
ต้องให้โอเคแล้วว่าถือไปให้ โอเควันนี้อยู่บ้านทำไมไม่เห็นมาหายายล่ะ
คนอยู่บ้านอยากขับรถเนาะหมดบ้านเลยมาถึงพอเหนือบ้านยายหมอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พอไปที่หนึ่งถุง
ขับมาร้านค้ามาคนเดียว
มาก็พ่อ
โอ้
ขับรถน่ะ
ทำไมยังปล่อยให้มาเรา
น้องแก้ม
พ่อใหญ่ให้หนูมาซื้อหนูขัน
ทำไมหนูต้องเอารถมาล่ะ
รถพ่วงนั่นนี่ลูก โอ้ย
อ้าว มันไม่ใช่เด้นี่
อย่าดวนเลยอย่าดวนลูก
นั่นไหนมีคนย้ายมาทำไมยังปล่อยให้มานี่ก็ไม่ไม่
รถมากด้วย
นั่นละเด้อนี่
ไม่เอาไม่เอาลูกอย่าดวนหนูอย่าดวนครับลูกไม่เอา
หลุดเยอะแล้วหนูขายไม่ถึงด้วยอะไรด้วย
หนูเพิ่งฮัดครับเมื่อวานนี่ลูกนะ
จังหวะเวลาหลุดเขามาแรงๆแล้วหนูไม่รู้จังหวะว่าจะต้องเบรกยังไงอะไรยังไงอ่ะทำยังไงที่นี่
หนูอย่ามาคนเดียวลูกอย่าอย่าอย่าเก่งเกินตัวอย่าเก่งเกินตัวลูก
นี่จะพอให้เป็นแบบเขียมยังไงสิ
อย่าปล่อยทั่ว มันไม่ใช่นะลูกหลุดมากด้วยต้นน่ะนะลูกต้องยิงได้อุ้ย ไปดูครับเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องสนุกเดี๋ยวนี้
เห็นไหมเราลูก ครับนี่มันเคย แล่นาแล่หลังกันไหนเราไปดูครับ
หลุดใหญ่เวลาเข้ามาหนูจะเลี้ยวเข้าร้านค้าร้านอะไรเลี้ยวยังไง
หนูยังไม่รู้หรอกนะว่าจังหวะยังไงอะยังไง ทีหลังพ่อให้มาบอกว่ายายไม่ให้ครับนะ
เสนอเองเถอะนี่นะเสือเถอะนี่
หนูครับได้หนูครับได้ใช่ไหม
เผื่อครับเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
ก็เราพ่อให้มาได้ยังไง
พ่อ
ต้องโทษพ่อได้ดิ
พ่อใหญ่ให้มาซื้อ
พ่อขับได้ไหมไม่ให้พ่อขับมา
ไม่เอานะลูกที่หนูอย่าด่วนมาเด้อลูกยังไม่เก่งหนูยังไม่ได้แข็งเรากินหรอกนะลูก หนูเพิ่งขับเมื่อวานนี่เอง
นั่นที่จริงคนใหญ่เนี่ยแหละควรจะห้ามลูก ไม่โทษต้องแก้ไม่ได้หรอก
ใช่ลูกลูกมา
อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก
ไปบอกเลยเด้อบอกว่ายายลูกพ่อ สิให้หนูมาซื้อของเรางั้น เด้อไปบอกพ่อด้วย
มันไม่ใช่เรื่อง อันไหนที่ถึงเวลาก็คือถึงเวลาไหนยังไม่ถึงเวลาก็คือยา
ไอ้ยะไอ้ยะ
ไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกนะ คนใหญ่ยังมีขับผาดพังได้นี่หนูตัวแค่นี้แล้วไปอะไรได้นะหลุดใหญ่เข้ามาเร็วๆหนูจะกล้าตัดสินใจไม่ว่าจะเลี้ยว หรือจะอะไรยังไงเวลาเข้าบ้านเวลานั้น
เนี่ยขับรถมาซื้อเองวะน่ะโอ้ แต่ยายยัง
ใจใหญ่โพด
แต่ยายเองแต่ยายยังไม่กล้าเนาะยายยังแม่บิด บางลองขับทีนึงยัง
ทีหลังจะทำแบบนี้อีกเลย
พ่อลูกพ่อให้พ่อมาซื้อเองหนูห้ามทำงานก็มาก็พ่อ เสียงอร่อยไหมคะ แต่เห็นชวนเด็กซีกินอีกเลยนี่
ค่ะ
อร่อยใหญ่เลย
จริงๆตัวพ่อนั่นแหละควรจะ ไม่ให้ลูกมา วันนี้ขอดุน้องแก้มหน่อยนะจ๊ะนี่ พี่อาจขับรถพ่วงเองคนเดียวละจ๊ะนี่นะ ที่ดูนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะโดยความเป็นห่วงนี่แหละจ๊ะเพราะว่า น้องยังเด็กน้อย
แม่พึ่งครับเมื่อวานนี่นะจ้ะหนูแม่นไปนั่งไปด้วยที่นี่เลยแม่นะให้ลองครับหรือว่าจ้ะ ไงบันนี่โผให้ปล่อยมือให้มาเองเลยมาหลานค่ะ ไม่เอานะลูกกินมาส่งมานะ
เรื่องความคึกคะนองนี่แหละมันจะทำให้เกิด อุบัติเหตุ
รู้ว่าขับได้ขับได้แต่หนูยังไม่รู้กฎจราจรลูกว่าเข้าไปยังไงไปสายมาขวาเกิดจะเลี้ยวไหนเวลาหลุดเข้ามา
ใช่ เวลาหนูจะเลี้ยวจะตัดสินใจเลี้ยวยังไงเห็นรถเขาอยู่ไกลๆเกิดหนูคิดว่ามันจะทันเกิดมันผลเวลาหนูหักรถพ่วงมันไม่ใช่ เบาๆเด้รถมันหนักเด้ล่ะ
ไปกับยานนะลูก แต่หมอนว่าง่ายเราไม่เราเงินเย็น ยายหมอนหูไม่หนักหนูขับมา เห็นไหม เลี้ยวใครเลี้ยวให้ยังไง โอ้โห
พอครับครับกลับน้องเช้าไง
แม่แต่ยายครับยายอย่างนี้
แม่ก็บอกเลยว่าไม่รู้ช่วงจังหวะการ ควบคุมแน่นอนเวลาหลุดมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราหลุดเบรกหนูไม่ให้เบรกดีด้วยนะ
แม่หนูไปป้า พวกวัยรุ่น กำลังสิ่งเลยรู้นั่นไม่ไหวลูกนะจะบอกให้
พอเลยทีหลังไม่ต้องอย่างนะ อย่าให้รู้อีกนะ
ถ้าหนูขับรถพ่วงอะไรยายจะขายพ่วงทิ้งเลย ถ้าขับเองเนี่ยถ้ายังไม่เก่งยาครับถ้าก็แม่มาหรือแบบนั้นค่อย หนูยังค่อยอยากยิบยังยิบ แม่ครับนี่เมื่อวานนี่นะมาขับมาบัดน่ะ
นี่แหละเดี๋ยวความที่ว่าเด็กน้อยทั่วไปพอได้ยิบปุ๊บ พอว่าตัวเองเนี่ยเป็นกับเตรียมขนองมือ
ทำงานมือแบบนี้ยา
อยากจะครับ
นั่นไม่ใช่ตรงนั้น
ฉะนั้นจริงๆเนี่ยพ่อควรจะบอกว่าไม่ให้
โอ้ยชัดเลย
หนูก็ยังมั่นใจว่าตัวเองขับเก่งขับได้
เอฟซีบันนี้ฟัง หลวงโยบนร้านเลยแต่เด้อ ลูกร้านเลยลูกร้านพักมุมไป
ต้องบนแหละจ้ะเพราะว่า ประเด็นแรกคือน้องยังไม่รู้กฎจราจรแล้วก็ อายุยังน้อยด้วยนะจ๊ะแล้วก็เพิ่ง เพิ่งยิบ เป็นครั้งแรกเลยนะจ๊ะ
แม่แต่ยายไม่เห็นนี่ยายยังที่จะเล่นเจนเจออกไปไม่ยายไม่กล้ายิบอีกเลยนะ ลองจับดูน่ะ
ดูอยู่ว่าครับ จับให้มันตรงได้แต่ว่า เวลามันมีรถใหญ่รถอะไรมาที่เขาจะเลี้ยวหรือเขาจะสวนเนี่ย
หืม ปลา ปูปลา
การตัดสินใจของน้องจะยังไม่นั่นเลยจ้ะ โยขออนุญาต เอฟ ซี บนตรงนี้เลยเด้อจ้ะนี่
อร่อยไหมที่กินข้าว
ยิ่งอร่อยนะมดชามที่สองเลยนะ เหมือนมองดูเลยเหมือนมองนาเอฟซีเลย กินดีๆลูกกินดี
เมื่อกี้ไปซื้อ ของเห็นแต่เขาบอกอยู่แม้ว่าเห็นน้องแก้มไปบ้านงานไปกินข้าวชามแกงจำยังพูนว่ะทำไมยังกินหมดวะเล่าให้ฟัง
ๆหนูหิวแล้วอ่ะเถอะกินข้าวเช้าแล้ววันนั้นเป็นสายกินแล้ว
เพื่อนนะ เห็นไปบอกว่า
โน
หลังขายปลานิ่มอย่างนี้
โต
มาอยู่กับแม่มามีขนมเยอะว่ะ มาอยู่กินขนมนี่เห็นกินข้าวหลาย
ไปน่ะเนี่ยไปนั่งเซลอยู่น่ะเดี๋ยวแม่ก็ไม่รู้จ้าคนนี้เป็นลูกสะใภ้คนขายปลานิลใช่ไหมโอ้ เออไผ่ หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยหรือมิด
อืม นี่นี่นี่
มิด แม่ก็ไม่รู้เนาะเห็นแต่มันนั่งคุยอ้าวคุยคุยแบบนี้
เมียหมูกัน
มาเด้อจ้านี่
แกงผักหวานก็มืดกับกับมั่งอีกจ้ะเนี่ย วันนั้นก็แกงนอชัวก็มืดแล้วนี่ผักหวานก็มืด อร่อยไหมอร่อยดู ดูคนตอนละคนก็รู้แล้วจ้ะ ทางบ้าน เอฟ ซี หล่นคือก็บ้านเมลี่ไม่น่าจะนี่หล่นจริงๆเลยวันนี้ โอ้ เห็นเด็กหน่อยลงเล่นน้ำเมลี่ก็อยากจะเล่นด้วยด้วยใจเดี๋ยวกันละมั่งที่เขาไอ้น้ำให้เด็กหน่อยเล่น ก็จะลงด้วยก็เลยเกรงใจเด็กหน่อยจ้ะ
นั่นน่ะไปซื้อกระบะปูนมานอน
เหมือนมีคนพาพาไป
ให้น้องแก้มพักรถพ่วงพาไปที่เลย
อืม เดี๋ยวมาพายายไปเด้อเก่งเลย เด้อเดี๋ยวจะพาให้พาไปตลาดน่ะ
ไม่ลงทางอยู่ไกลๆกันหลาน
จำผิดว่าใครเป็นใคร
หนูก็ รู้ว่าฮัดครับก็คือฮัดครับ แต่บัดตัวเองยังไม่คล่องยังไม่นั่น
ไม่เอานะอย่าทักมาทีหลังพอนะลูกพอ
ทีนี้เดี๋ยวเวลาพ่อไม่อยู่หนูจะเผลอไป ขึ้นรถ
ขึ้นจริงๆเอง
ตาดไปหนู่นไปนี่เองโดย
สตาร์ทเองเลยนี่
ไม่รู้เรื่อง ว่าคนใหญ่จะไม่รู้เรื่องนะ
ตอนไหนจะกินกันน่ะ โอเค
รู้อยู่ว่ายาครับแต่ว่าหนูก็รอหนูโตกันนี่ก่อน เนี่ยก็ขับเป็นนั่นแหละแต่ว่าจะ ชะล่าใจ
ให้เก่งๆก็ลูกให้มันแข็งกูนี่นะ
เราจะไปดูพ่ออีกทีหนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวไอ้กูนี่
รู้ลูกยังไง
บอกเลยบอกว่ายายรู้พ่อยายรู้ขับรถบอกงั้น บอกเลยเด้อบอกว่ายายจะขายพ่วงทิ้งแบบนั้นน่ะรู้พ่อที่ว่าไงเด้อ ยายบอกว่า พ่อให้หนูขับรถยายจะขายพ่วงแบบนั้นน่ะ หัวจุ่มมาแล้วค่ะ
หนูก็ หนูก็อย่าพึ่งนั่น พอให้ไปก็อย่าพึ่งไปไม่ต้องนั่นเลยไม่ต้องไม่ต้อง ว่าตัวเองเก่งขับรถโชว์คนนู้นคนนี้ มองแต่ว่าเขาจะมองฉันไหมอะไรเงี้ย
ไม่เหลือแหละ
ว่าอุ้ยเขาจะว่า
ตะแกรงดูอย่างโน้นอุ้ยดูตัวแค่นี้เก่งหนึ่งนี่แก้มอ่ะ
อืม หลังจะให้เขาชมนั่นแหละ
แต่เสียใจประโชคไม่ชมค่ะ
ไม่ละจ้ะ
ยายก็ไม่ชม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะจ๊ะน้องแก้มก็อาจจะต้องนั่งกินข้าว ทาง โดนบนไปได้นะจ๊ะนี่
โดนบนด้วย
แต่พี่โยรู้พี่โยก็ต้องบนอยู่แล้วแหละจ้ะเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของหลานนะจ๊ะ คือบนเนี่ยคือด้วยความเป็นห่วงนี่แหละจ้ะ พี่โยก็
จักอีกตั้งให้แม่
ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สู้ๆเด้อลูกจิ๊บเด้อแม่เป็นกำลังใจลูก